ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพาไปตามแนวทางของพอสอค่ะพี่น้อง พอสอหลังจากเข่าสองงวดติดติดกับมาหลุดงวด หนึ่งนะคะ งวดวังหันให้ สิบสี่สี่สิบเอ็ดนะคะ ออกหาหนึ่งนะคะ งวดนี้คือโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง ได้ยินเพิ่นว่า เพิ่นฝันดีหลังจากที่ให้ เลข ไว้ตาต้นงวดนะคะพี่น้อง ฝันดีฝันว่าได้เนื้อก้อน บักใหญ่สามก้อน ก้อนละกิโลว่าสั่นพี่น้อง ฝันดีคักว่าสั่นพอสอว่า และเพิ่นกะ ตีเป็นเลขตัวนี้เพิ่นว่า แม่นตัวนี้แท้ๆเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ฝันดีแล้วก็ฝันอีกว่า ขี้แปดหรือว่าได้เล่นฉี่พี่น้อง จักได้เล่นฉี่ผู้ใดเพิ่นว่าเล่นฉี่แปดโตไปเมิดว่าสั่นพี่น้อง เอาเพิ่นจะฝันจังใด เพิ่นเพิ่นจะฝันโค้งสุดท้ายแบบใดนะคะเพิ่นจัง ฝันว่าได้เล่นฉี่นะคะเพิ่นจะตีเป็นตัวใดนะคะเฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีทุกคนทุกคนครับ
สวัสดี ยังปีใหม่อยู่ดอกเนาะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ปีนี้ วังงวดก้อนนี่ เอ้ยงวดเก็ดเก่าของพอเข่าอยู่ดีเนาะแม่นบ่
แม่น
เข่าอยู่ดีเนาะปีใหม่ถือว่าให้โชคอยู่เนาะแต่ปีใหม่ เออ ต่อมาก็เลยมาหลุดงวดวังหันหนึ่งเนาะ มาหลุด ขึ้นแต้มลงแต้มให้หนึ่งสี่ออกสี่หนึ่ง โอ้ยออกหาหนึ่งแหมจังสี่แหละ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเว้าผิดก็เด้อ เออ พอได้เอาเลขเสี่ยงบ่ค่ะตาต้นงวด ที่ให้ให้ไว้ตาต้นงวด
บ่ บ่ได้เสี่ยงบ่ได้เสี่ยง
บ่บ่ได้เสี่ยงเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น เพราะว่าเสี่ยงบ่เป็น
อ๋อ
ฝันแล้วก็คือแล้วไปเลยนะ
ฝันแล้วแล้วไปเลยให้แล้วแล้วไปเลย
อืม แม่น
บ่บ่ได้ว่ากลับมาเสี่ยง แต่ว่าคันบ่เสี่ยงกะคันมันสิออกก็ฝันดีแม่นบ่พ่อ
แม่น
เพราะว่าตอนช่วงเจ็ดเก้าเนาะฝันว่าผู้หญิงมามักเนาะพองวดนั้น ก็บ่ได้เสี่ยงแม่นบ่
แม่นบ่ได้เสี่ยง
อืม แต่งวดนี้เด้อค่ะบาดนี้งวดนี้นี่
งวดที่
ให้เลขไว้แล้วนี่
อ่าให้เลขไว้แล้วก็ฝันว่าได้ ได้เนี่ยสามก้อนเนี่ย
อ๋อ
ที่ว่าให้
ที่ให้
สี่แปดห้าเนี่ย
ให้สี่แปดห้าไว้แล้วนะ
อ่า ที่ให้เที่ยที่แรกอะ
ค่ะค่ะ
ก็ฝัน ว่า ได้เนี่ยมาสามก้อนก้อนละกิโลแล้วสามก้อน
เอาโอ
ก้อนละกิโล้
มันก็บ่แม่นเลขเข้าละติฮีนี่คันว่าจั่งซั้นเนาะ ได้เนี่ยสามก้อน
อ่าก้อนละกิโลมันอะ ใส่ถุงมาฮอดบ้านมัน
อ๋อก้อนละกิโล
แม่น
เอาอันนี้พอบ่ตีตินี่ เนี่ย
บ่ได้ตีเพราะว่าเพราะว่ามัน
เนี่ยสามก้อน
เพราะว่าได้ได้ให้ไปแล้ว
อ
ก็เลยคิดืว่า
มก็เลยคิดเลยคิดว่าเลขจะเข้าแล้ว
แม่นก็เลยบ่ได้ ตีเป็นเลข
อุ้ยแต่ว่าคันแม่นหนูหนูสิตีดิมันตีง่ายง่าย
ตีง่าย
เนี่ยสามก้อนกับเนี่ยกับหนึ่ง สามกับสามแล้ว ก้อนกับเก้าแม่พอ หนึ่งสามเก้าแล้วพอ
เนี่ยเนี่ยก็เขาเขาตัดเป็นก้อนก้อนสี่เหลี่ยมคือลูกไฮโลนี่
เออ อืม อืม
ได้มาสามก้อน
นั่น สามก้อนอืมตีง่ายแท้บ่เอาไว้เลยติพอนี่
<laughs> มันมันหลายแล้วมันหลายแล้ว
เออ หลายแล้ว
คนซื้อมันสิยาก
อ้าวผู้ใดมักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อแอดจะตีในความนี้อยู่ดอกว่า หนึ่งสามเก้าผู้ใดมักก็จัดเอาแต่ว่าบ่เอาลงว่าซั่นพอว่ามันหลายว่าซั่น อ๋อ แต่ว่าหรือว่าเลขจะเข้าแล้วคันฝันแบบนี้หรือว่าเลขเข้าพอ ซ้ำฝันดีเนาะ
มันฝันดี
อืม เอาเลขไว้ให้ตองงวดเนี่ยคือหาอิหยังก็พอ
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดโอ้สี่ห้าแปด อืมพี่น้อง ไปเบิ่งเอาเด้อค่ะอันอยู่คลิปก่อนคลิปต้นงวดเนาะพอเนาะ
คิดจนงวด
หลังจากให้ คลิปนั่นแล้วเลยมาฝันแม่นบ่พอ
แม่นก็เลยมาฝันได้เนี่ยสามก้อนก้อนละกิโล
อืม อืมว่าเป็นฝันดีแล้วเข้าแล้วค่ะพี่น้องกันวางสั่น เลขพอพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง อันอย่าถิ่มเด้อ เอาบัดนี้ งวดไอ้โค้งสุดท้ายเด้ค่ะพ่อ
ช่วงสุดท้ายก็ฝันว่าได้ ได้เล่นขี่ว่าง่ายๆแล้วว่าเล่นขี่
เอา
ได้นั่งเล่นขี่
อืม
บายขี่เล่น
แม่นขี่เจ้าของหรือขี่ผู้อื่นพอ
จักว่าขี่ผู้ใด
ติ
เออ
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นฝันดีดินี่เพิ่นว่าฝันหายกลายเป็นดีดิ คันแม่นแอดขี่ท่าโตหรือว่าแปด แขนแปดขาหรือว่าเหยียบจังซี้
อื
แม่นเลขเข้าแม่นเลขสิถูกเลขคันแม่นซื้อเลขเนาะ
ม
แต่พอสิบ่ซื้อเลขบัดนี้แม่นบ่
บ่ซื้อเลข
อืม
ก็เลยตีเป็นเจ็ดห้าสาม
อืมตีจั่งใดพอยังคือตีเป็นเจ็ดห้าสามเนี่ย
ก็คิดว่ามันเป็นเลขคี่เนาะมันบ่แม่นเลขคู่
อืม อ๋อ
มือก็เจ็ดแล้วก็มือก็ห้า
อ๋ออ๋อค่ะ
เลขคี่ก็ได้เลขสามเลขคี่
อ๋อ
เลยตี เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
อืม
เอาฟังเอาพี่น้องเพราะว่าเลขขี่นี่เป็นเลขขี่ว่าสั่นว่า เออ
เจ็ดห้าสามก็ตัดออกเจ็ดสามเจ็ดห้าห้าสาม
อืม จ้าอืมได้เป็นว่าตีเอาพอตีแบบนี้วันเถอะค่ะพี่น้องพอตีเอาเลยก็เขียนไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วเขียนเขียนใส่กระดาษไว้เจ็ดห้าสามอันนี้คือลายมือพอเด้อค่ะแต่ว่าแอดก็จะเขียนสรุปให้อีกอยู่แล้วพอบ่เอาเอ่อเลขอายุพอไว้นำบ่
อืม บ่ได้เขียนลงเลย
อายุพอเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเขียนเอาอยู่ดอก
อ่าเขียนเขียนลงให้นะ
อายุ จ้าเดี๋ยวหนูจะเขียนสรุปใส่หัวของหนูนี่ก็ได้อืมเขียนทั้งพอก็ได้อืมเพราะว่าลิ้นฉี่นี่มันเจ้าของลิ้นฉี่มันอาจจะออกเป็นเลขเจ้าของคือเลขอ่าคือเลขอายุหกแปดเด้อพี่น้องอายุพอหกแปดแล้วก็วันเกิดดิพ่อสอเกิดดิพอ
ลูก อ่า สองพันห้าร้อย
อืมสองพันห้าร้อยพี่น้องพ่อสอจ้ะเอาลงได้พ่อสอเกิดพอสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องค่ะแม่นห้าร้อยค่ะแม่นฝันตะวังหันก็ศูนย์ศูนย์เลยแล้วเนาะ
อืม
ออกออกงวดวังหันก็คือศูนย์ศูนย์แต่ว่าออกเจ็ดศูนย์ศูนย์สามตัวมันมาแน่เด้อค่ะห้าร้อยอาจจะออกได้อีกเด้องวดนี้ก็เลยเป็นพ่อสอพอว่าสั่นว่าเล่นชีมันก็มันก็ลิ้นของเจ้าของเนาะมันก็อาจจะเป็นอายุเจ้าของหรือเป็นพ่อสอเจ้าของก็ได้เนาะพี่น้องว่าบ่ย่านพี่น้องถามนั่นล่ะก็เลยถามเพราะว่าพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเคยทักมานะค่ะว่าอายุดีพ่อสอดีนะก็ก็เลยถามพอเอาพ่อสอเอาอายุนำนะคะก็เป็นฝันดีเนาะพอเนาะฝันดีอยู่เพราะว่าให้เลขแต่ต้องงวดแล้วก็มาฝันว่าได้เมียบัดนี้พอเมียสามก้อนก้อนละโลแม่นบ่ค่ะ
อืมอืม แม่นแม่นแม่น
อืมก้อนละโลถือว่าฝันดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อย่าพลาดเด้อค่ะเด้อเอาผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านนะคะก็ขอขอบคุณเพราะว่าที่ให้แนวทางทางช่องนะคะก็มีแค่นี้เนาะค่ะนี่คือโค้งสุดท้ายของพอแล้วนะคะ
อืม
อืมก็สรุปนะคะขอขอบคุณพอแล้วก็ขอสรุปเลขของพอใส่สมุดเจ้าของนะคะพี่น้องคือเอาหอดพ่อสอให้เลยค่ะพ่อสอของพอก็คือสองพันห้าร้อยว่าสั่นเป็นเลขห้าร้อยค่ะเทียมันออกคือเจ็ดร้อยวังหันเนาะค่ะ อายุพ่อก็หกสิบแปดค่ะพี่น้อง เป็นพ่อสอคือเก่าเป็นพ่อสอพ่อสอนี่ คือหกแปดนะคะ เลขพอตีให้ก็เจ็ดห้าสาม แยกแยะให้ก็เจ็ดสามเจ็ดห้าห้าสามค่ะพี่น้อง เป็นเลขที่พอแยกไว้เด้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ก็ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮ้าเท่านั้นนะคะเฮ้าขอเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเลขมีเขามีรุดนะคะพี่น้อง ซื้อพ่อหอมปากหอมคอ นะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพอสอและก็ช่องน้อยๆเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะโชคโชคมันหมานนะคะ